อ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็พามาชิมร้านตำนานอีกร้านหนึ่งนะที่แถววัดราชบพิตรนะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ตรงที่คลองหลอดวัดราชบพิตรร้านนี้ร้านนี้ชื่อว่าคั่วไก่ป้าเพียรนะอ่าอร่อยมากหอมกระทะใช้เตาถ่านอยู่เลยนะเออแล้วนักท่องเที่ยวเยอะด้วยร้านนี้ เห็นไหม ถ่านโคตรหอมเลย มาครับวันนี้ ลองชิมร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อยู่แถววัดราชบพิตรนะชามนี้พิเศษเจ็ดสิบ ใช่ไหมเจ็ดสิบเจ็ดสิบป่ะ
เจ็ดสิบไม่รู้
เจ็ดสิบหรือหกสิบเจ็ดสิบอ่าใช้เตาถ่านนะนะเตาถ่านเตาถ่าน เออ อ่ะเดี๋ยวลองชิมกันมาชิมก่อน หอมคั่วกระทะนะ อืม ไม่ต้องปรุง เติมแค่พริกพอ วิดีโอนี้มาแบบเจ๊เยาไหม ออกกล้องไหมวะอืมอืมออก TikTok นะ มาครับชามที่สองมาแล้ว ต่อที่ชามสองเลยอร่อยจัดเลย คนเยอะนะร้าน local ง่ายๆเลยอ่ะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้ง คั่วไก่นะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำอ่ะอืม คั่วไก่นะ หอมไข่หอมกระทะมากเลย อืม มีไก่ด้วย ไก่ไก่ป้าเขาก็หมักมาแล้วนะ ร้านนี้ ร้านนี้เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสาม รีบมาหน่อยนะอืมไก่นุ่มอร่อยดีนะ อร่อยเลย เรียบร้อยสองจาน
พี่คะเก็บตังค์ด้วยค่ะ รวมกันเท่าไหร่คะ เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็เส้น หมี่ค่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายให้พี่